คุณผู้ชมคะนอกจากประเด็นปัญหาเรื่องสัญชาติแล้วนะคะการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในอีกสามปีข้างหน้าก็เป็นเรื่องที่อาจจะยังไม่มีการรับรู้ที่เพียงพอนะคะสำหรับเวลาที่นับถอยหลังค่ะ หลังการเป็นประชาคมอาเซียนนะคะเยาวชนไทยจะต้องเผชิญกับความหลากหลายของประชากรอาเซียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นรอบตัวค่ะดังนั้นแล้วนะคะการสร้างต้นทุนชีวิตและทักษะการใช้ชีวิตที่เข้มแข็งจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อวันนั้นมาถึงค่ะ เรื่องราวที่จะได้ชมต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องในท้องถิ่นหนึ่งค่ะที่จะแสดงให้เห็นว่าการเริ่มต้นสร้างต้นทุนชีวิตให้กับเด็กเพื่อการเตรียมความพร้อมในวันนั้นเริ่มต้นได้โดยที่จัดการโดยที่ไม่ต้องรอการจัดการของรัฐบาลค่ะ
หลังเลิกเรียนเด็กๆชั้นอนุบาลและประถมในตำบลบางโปรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ จะมาล้อมวงอ่านหนังสือที่ห้องสมุดมีชีวิตอย่างนี้เป็นประจำ
แบบเนี้ยพอเลิกเรียนมาก็มีหนังสือมาให้อ่านอะไรอย่างงี้ เพราะอะไรอ่ะ เหรอ
เด็กบางกลุ่มจะยืมอุปกรณ์กีฬาจากศูนย์ศรีรักษ์มาเล่นฆ่าเวลาก่อนผู้ปกครองจะมารับ
เท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ส่วนใครที่ฝากเงินออมกับศูนย์แห่งนี้ก็จะได้รับโอวัลตินฟรีคนละหนึ่งแก้วไปดื่มด้วย
ไปฝากได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
กิจกรรมทั้งหมดเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ในชุมชนเริ่มทำให้เด็กๆตั้งแต่เมื่อ ห้าหก ปีก่อน โดยใช้โรงครัวหลังเก่าของวัดดัดแปลงเป็นศูนย์เยาวชนของตำบลใช้ชื่อว่าศูนย์ศรีรักษ์ ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายเรื่องวัสดุอุปกรณ์จากอบต.บางโปรงและผู้ใหญ่ในชุมชน
ก็ทำมาประมาณตั้งแต่มหนึ่งค่ะนี่ก็ปีหนึ่งประมาณเจ็ดปีได้แล้วอะค่ะหนูว่าตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามากับวันเนี้ยค่ะมันเปลี่ยนไปแบบคนละด้านกันเลยนะคะตอนวันแรกเนี่ยแบบเด็กๆไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเดี๋ยวนี้รู้จักการตรงต่อเวลาระเบียบวินัยการเข้าหาผู้อื่นหรือแบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่า หนูก็คิดว่าถ้าหนูไม่ได้เข้ามาตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ใหญ่ในชุมชนมองว่าสิ่งที่เด็กๆจะได้รับจากการทำกิจกรรมที่พวกเขาชอบ คือการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อเตรียมพร้อมเผชิญกับความแตกต่างหลากหลายในสังคม
ถ้ามันเป็นกิจกรรมนอกเหนือที่เป็นรายวัน เป็นกิจกรรมดนตรีแข่งดนตรีวันเด็กอะไรพวกนี้ป้าๆก็จะเป็นเรื่องของการหนุน เป็นกองทัพเรื่องอาหาร หรือแม้กระทั่งเตรียมสถานที่ให้กับเด็กๆ ถ้าเขาได้เรียนรู้ เรื่องการปฏิบัติ เรียนรู้จากชีวิตจริง จากการปฏิบัติจริง สถานที่จริงเนี่ย น่าจะได้ประสบการณ์ตรง ที่นอกเหนือห้องเรียน ห้องเรียนน่าจะบอกบอกไม่ได้ว่า นักกิจกรรมแบบนี้เนี่ยเราจะต้องประสบกับเรื่องอะไร แล้วเมื่อมันมีผลที่ว่าเป็นปัญหาอุปสรรค จะต้องฝึกและการแก้ไขกันยังไง เมื่อความสำเร็จเกิดเนี่ยเขาจะรู้สึกภูมิใจ ตรงนี้เนี่ยก็สร้างเพื่อให้เด็กเนี่ยได้รู้รักที่จะรักบ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็รู้รักที่จะสามัคคีกันร่วมกันสร้างกิจกรรมสร้างสรรค์
แล้วยิ่งมีมิเตอร์วัดหรือมาตรวัดและมาตรวัดนั้นมันมีมาอย่างไรบ้างแล้วก็
สิ่งที่ผู้ใหญ่ในตำบลบางโปรงพยายามสร้างให้เด็กๆคือสิ่งที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว
แบบสอบถามเองเนี่ยต้องต้องมาที่สดใสสดใสหน่อยนะ
เรียกว่าต้นทุนชีวิต
อย่างเงี้ยแล้วกันนะ
ประกอบด้วยห้าด้าน คือพลังตัวตน
ได้ไหม
พลังครอบครัว พลังปัญญา พลังชุมชน และพลังเพื่อนและกิจกรรม ซึ่งการวัดผลจากเด็กทั่วประเทศ พบว่าได้คะแนนน้อยถึงสี่ด้าน คือด้านพลังครอบครัว พลังสร้างปัญญา พลังชุมชน และพลังเพื่อนและกิจกรรม
กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็กระทรวงที่ทำงานทางด้านเด็กและครอบครัวอยู่ด้วย
นายแพทย์สุริยะเดวบอกว่าการเป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียน
จริงๆแม่เลยเป็นเด็กกำพร้าเลยแล้วมาเร่ร่อนอยู่
จะทำให้เด็กไทย ต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงทางสังคมหลายด้านอย่างรวดเร็ว
เป็นเคารพสิทธิของเด็ก
หากไม่มีการเตรียมพร้อมในสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนชีวิต
และให้เด็กเป็นผู้ประเมินตัวเอง และประเมินสิ่ง
เด็กไทยก็อาจจะถูกดูดกลืนทางวัฒนธรรม และไม่มีทักษะชีวิตที่จะอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายมากขึ้นในประชาคมอาเซียน
คำว่าต้นทุนชีวิตเนี่ยเป็นมิเตอร์วัดอันหนึ่งที่ในอดีตในสมัยเดิมเวลาเราพูดถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมหรือเวลาที่เราพูดถึงจิตสำนึกเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีมาตรวัด แล้วยิ่งถ้าเกิดมาตรวัดนี่สามารถผนึกเอาทั้งทักษะชีวิตแล้วก็จิตสำนึกเข้าไปอยู่ในมาตรเดียวกัน มิเตอร์เดียวกันเครื่องมือเดียวกัน แล้วเด็กคนหนึ่งเวลาเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยนอกเหนือจากปัจจัยภายในตัวของเขาเองแล้วเนี่ยปัจจัยนี้ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่เด็กอาศัยอยู่เช่นเด็กอาศัยอยู่กับพ่อแม่ก็คือครอบครัวเด็กอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนก็คือสถาบันการศึกษาเด็กใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนก็คือ กลุ่มผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนแล้วก็รวมทั้งกลุ่มเพื่อน ต้นทุนชีวิตก็เลยเป็นมิเตอร์หรือเป็นมาตรวัดทั้งทักษะชีวิตแล้วก็จิตสำนึกต่อตัวเองและต่อครอบครัว ต่อชุมชน เพื่อนๆแล้วก็รวมไปจนถึงกับ ในชุมชนกันเองทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดห้าพลังเป็นสี่สิบแปดตัวชี้วัดครับ
คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นเด็กกลุ่มไหนนะคะเป็นเด็กที่ไม่ได้มีปัญหาเฉพาะหรือว่าเป็นเด็กทั่วๆไปหรือว่าจะเป็นเด็กที่มีปัญหาเฉพาะตามแนวพรมแดนของประเทศอย่างที่เราอยู่ที่บ้านตามุยที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนี้ก็แล้วแต่นะคะ เด็กทุกคนต่างต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศในกลุ่มประชาคมอาเซียนค่ะซึ่งถึงเวลานั้นนะคะยังมีอีกหลายเรื่องค่ะที่จะต้องเริ่มต้นตั้งรับตั้งแต่วันนี้เพื่อการเตรียมความพร้อมมีนักวิชาการสองท่านนะคะที่ทีมงานของเราไปพูดคุยกันมามีข้อเสนอที่สำคัญและสมควรนำไปพิจารณาค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ มันเป็นวาระของประเทศที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่เตรียมการให้ดีเนี่ย พลเมืองของเราที่ปีหนึ่ง สามสี่ ล้านคนนะครับ ที่อยู่ในระบบการศึกษาแล้วจบๆเนี่ยนะครับ เสี่ยง
เราเหลือเวลาอีกประมาณแค่พันวันนะฮะของการเตรียมการเข้าสู่อาเซียนเนี่ย รัฐบาล ใครจะมา ต่องานกันในพรรคไหนการเมืองไหนก็แล้วแต่เนี่ย เรื่องการศึกษาเรื่องความมั่นคงของประเทศเรื่องความสามารถแข่งขันของประเทศเนี่ยมันอยู่เหนือความไม่ลงรอยอะไรกันทั้งหลายแต่นะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นโจทย์ประเทศที่มันสำคัญมากๆที่เราจะอยู่ร่วมและอยู่รอดได้ในประชาคมโลกแล้วก็ประชาคมภูมิภาค ตอนนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า เด็กไทยเราเองเราเราเข้าใจประเทศเพื่อนบ้านน้อยมากนะครับหรือไม่เราก็ถูกฝังฝังหัวฝังความฝังความทรงจำหรือว่าฝังการเรียนรู้ที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบมานะครับเช่นเราสอนกันนะว่าเออไทยเรารบกับพม่าพระนเรศวรรบกับบุเรงนองหรือว่าเอ่อเอ่ออะไรนะฮะเรามีสงครามกับลาวกับเขมรแล้วก็ชนะเขาเรื่อยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเออ มันควรจะพอได้แล้วนะครับในเรื่องประวัติศาสตร์ที่สอนในเรื่องสงครามแล้ว ไทยเราเป็นใหญ่ไทยเราชนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เออ มันคงมันน่าจะเป็นประวัติศาสตร์เชิงวัฒนธรรมมากขึ้น ถ้าเรามีกิจกรรมทางวัฒนธรรมแบบนี้มากๆเนี่ย ไอ้ ไอ้เขตประเทศมันจะเลือนลงไป มันเป็นเขตวัฒนธรรมมันเป็นเขตของอารยธรรมซึ่งเราเคยมีร่วมกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีซึ่งเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเรียนรู้ ตรงนี้การลงทุนด้านการศึกษาเพื่อความเข้าใจด้านพหุวัฒนธรรมเข้าใจ รอยต่อทางวัฒนธรรมที่เรามีร่วมกันมาในเขตประชาคมอาเซียนด้วยกันโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของไทยเราเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่สามเนี่ยเรื่องการปฏิรูปการศึกษาการยกระดับคุณภาพคนของเราขึ้นมาให้พร้อมจะแข่งกันในประชาคมด้วยแข่งกันในระดับสากลด้วยเนี่ย ตรงนี้ผมคิดว่ายิ่งเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักหน่วงที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าเรื่องนี้เรามีนโยบายมีทิศทางการทำงานไหมมีชัดเจน แบบอย่างตัวแบบของการทำงานที่ดีเราก็มีครับตอนนี้แต่เพียงแต่ว่ามันเหลือแต่ว่าทำยังไงมันจะลงสู่ภาคปฏิบัติในวงกว้างให้ได้นะครับ เอ่อก็อยากฝากถึงพรรคการเมืองนะครับเรื่องเด็กเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นสองเรื่องที่ขอว่า ไม่ต้องมีฝ่ายค้านไม่ต้องมีฝ่ายรัฐบาลไม่ต้องมีการเมืองนะครับมันเป็นประโยชน์ที่ ที่มีค่ามหาศาลกับประเทศชาตินะครับอยากให้ช่วยกัน ลงทุนเรื่องนี้แล้วก็ ส่งเสียงให้เป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเราต้องการทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างนะครับ
งั้นการศึกษาเนี่ยจะต้องพยายามสร้าง ความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจการเมืองให้เกิดขึ้น ถ้ามองเรื่องการเปิดเสรีอาเซียนนะ แรงอันเนี้ย จะต้องมีผลกับการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรของประเทศต้องยกเลิกหลักสูตรเก่า ถ้าถ้าถ้าเป็นความคิดเห็นผมนะผมคิดว่าควรยกเลิก เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเปิดหลักสูตร ใหม่นะเราจะต้องเปิด ตามนโยบายเนี่ยก็คือเรื่องตลาดการมีงานทำเรื่องอาเซียนศึกษาถูกไหม คุณภาพการศึกษา ถูกไหมเรื่องการแข่งขันและความร่วมมือ อันนี้คือเป้าหมาย ของการศึกษาที่จะต้องเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะว่าเวลาที่เราเราเปิดเสรีเนี่ยนะครับเราต้องแข่งขันในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีคำหนึ่งที่สำคัญนะคือการปฏิบัติเยี่ยงคนชาติ national treatment คือเราเนี่ยต้องดูแลคนของเราแล้วเราก็ต้องปฏิบัติคนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยให้เท่าเทียมกับ คนของเราด้วย คือการไม่เอารัดเอาเปรียบไงคือแข่งขันแล้วต้องรู้จักร่วมมือด้วย เพราะฉะนั้นในในเรื่องของกระทรวงศึกษาเนี่ยนะครับ จุดจุดที่จะต้องทำกันอย่างมากๆเลยนอกจากเปลี่ยนแปลงหลักสูตรแล้วเนี่ย ก็คือเราจะต้องชำระประวัติศาสตร์นะบางส่วน ประวัติศาสตร์เนี่ยมันสอนให้คนรักชาติข้ามชาตินะต้องพูดตรงไปตรงมาใช่ไหม แล้วเราก็จะ เหมือนคล้ายดูดูแคลนประชาชนในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นการสร้างค่านิยมพื้นฐานของสิบประเทศเนี่ยผมคิดว่า จำเป็นมาก
คุณผู้ชมคะเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้มาในวันที่ผ่านพ้นจากวันเด็กที่ใครๆก็ให้ความสำคัญกับเด็กไปหนึ่งวันนะคะกับคำถามที่ว่าเราจะไม่ให้ความสำคัญกับเด็กเพียงแค่ปีละหนึ่งวันเท่านั้นใช่หรือไม่คำตอบที่ตอบว่าใช่คือการเร่งรัดหาแนวทางในการที่จะเตรียมความพร้อมให้กับเด็กกับสภาพความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเขาค่ะ วันนี้เสียงประเทศเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยสดจากริมฝั่งแม่น้ำโขงที่พรมแดนไทยลาวค่ะ เราจะลากันไปนะคะ กับบรรยากาศของเด็กๆในบ้านตามุย หมู่บ้านที่ไม่ค่อยจะมีใครรู้จักเด็กๆ กลุ่มนี้มากนักนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดยังมีผู้ใหญ่บางคนค่ะที่ยังไม่ได้กลับไปพร้อมกับวันเด็กที่จบลง เราจะลากันไปด้วยบรรยากาศของพวกเขาที่กำลังร้องเพลงสะพานสายรุ้งกันอยู่ในเวลานี้ค่ะ สวัสดีแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ให้สายรุ้งนั้นคือสะพานข้ามลำธารผ่านภูผาผ่านเมืองแมนแดนศรีวิไล ผ่านป่าดงพงไพร